สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ สอง เจ เจ Channel นะครับ เอ้า ชมเครื่อง test เข็มนะฮะ เครื่อง test เสาเข็มหรือว่าปั้นจันนะครับ นั่น ตอกเลยตอกเลย ดูวิธีการขับเคลื่อนนะ ใช้เครื่องยนต์ Honda นะ Honda ลูกสูบเดียว เก้าแรงม้านะครับเบนซิน มอเล่ มอเล่สี่ตัว ห้าตัวนะครับ อ่ามอเล่ออกจากเครื่องนะฮะเป็นตัวเล็กสองนิ้ว สองนิ้ว มอเล่ประคองหรือว่าล้อประคอง roller นะฮะ สองนิ้วเช่นกันนะ แล้วก็ มอเล่มอเล่ตัวลอก ตัวลอกดึงสลิงนะครับ ลอกดึงสลิงใช้เป็นเก้านิ้ว นะ เก้านิ้วตัวนี้ มอเล่ฟรีนะครับ มอเล่ฟรีนี่จะเป็น สิบสองนิ้ว นะ สองนิ้วนะครับ อ้าวส่วนลูกตุ้ม ลูกตุ้มลูกตุ้ม ลงมาลงมา ลูกตุ้มนี้อยู่ที่ สี่สิบกิโลนะครับสี่สิบกิโล ก็มาจุดนี้จะเป็นล้อประคองนะ เป็นล้อประคอง นี่ มีเด็ดกว่านี้ เด็ดกว่านี้นี่คืออะไร เอ้า นี่คือ เบรก เอ บี เอส อัตโนมัตินะฮะ ระบบเบรกอัตโนมัติ นี่ ทำงานกันอย่างนี้ เอาเดี๋ยวมารับชมกัน เอาเบรกเด้เบรกเด้ นี่ เออแจ๋วแจ๋ว นี่ ใช้แรงกดนะครับแรงกด อ้าวกด
เบรกเบาๆวะเนี่ย
ฮะ
บอกว่าเบรกเบาๆวะเนี่ย
เบรกเบาๆแตะแรงไม่ได้ ป๋าบอกแตะแรงไม่ได้ อ่าเป็นเครื่อง test เข็มนะครับ เครื่องซาวเข็มนะ ไป test ว่า จะไปเจอด่าน ในระยะกี่เมตรนะครับ ก่อนจะคำนวณหา เสาเข็มของจริงนะครับ มาตอกลง เราก็ทำการ ประดิษฐ์เครื่องตัวนี้ขึ้นมาก่อน หน้าตาก็ประมาณนี้ เอาช่างต้อม ดับเครื่องดูดิ นั่น มันเลยทีนี้ <laughs> นี่เครื่องนิ่งกิ๊บนี่เบรกเบรกเบรกนั่นนั่นนั่นโอ้ย สุดจัด อ้าวขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะฮะ ขอบพระคุณที่ รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับ สอง เจ เจ Channel นะฮะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวมานำเสนอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูวันตอกจริงนะ อี พี ต่อไปฮะพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ